สวัสดีค่ะ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอดิศักดิ์เกิดทรัพย์นะครับ พนักงานช่างระดับ ห้า แผนกบริการและลูกค้าสัมพันธ์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองชลบุรีนะครับ
พี่ช่วยเล่าถึงประสบการณ์ทำงานของพี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็สำหรับตัวพี่เองนะครับ ก็บรรจุแล้วก็ทำงานกับ พี เอ เนาะมาตอนนี้น่าจะ หก ปีแล้ว ก็บรรจุแผนกมิเตอร์ก่อน แล้วก็ย้ายไปแผนกปฏิบัติการ จนปัจจุบันเนี่ยมาอยู่ที่แผนกบริการลูกบริการและลูกค้าสัมพันธ์ เนาะก็สำหรับ job ที่ทำงานก็จะเป็นการสำรวจขยายเขตนะครับ แล้วก็งานธุรกิจเสริมพวก โซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยเวลาบ้านของของเบนซ์เนี่ยเวลาสมมติสนใจอยากติดโซลาร์เซลล์เพื่อใช้พลังงานทดแทนเนี่ยไปลดค่าไฟ เนี่ยพี่ก็จะดูแลอยู่นะครับ ก็แผนกพี่นะครับ ก็จะมีหัวหน้าแผนก แล้วก็มีผู้ช่วยหัวหน้าแผนก แล้วก็จะเป็นพนักงานช่าง ก็จะไล่ไประดับสาม สี่ ห้า หก ไปถึงเจ็ด แล้วก็ลงมาอีกก็จะเป็นเขาเรียกว่าผู้ช่วยช่างนะครับ ทุกคนก็จะมีจ็อบที่แตกต่างกันนะครับ ตามบริบท
พี่มีวิธีการพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่พี่คิดว่าเราจะพัฒนาตัวเองได้เนี่ยก็คือเราจะต้องเรียนรู้งานหลาย ๆ ด้าน ก็คืออาจจะไม่ใช่ด้านที่เรามีประสบการณ์อยู่ด้านเดียวก็คือ งานนี้อาจจะ คิดว่าเราทำได้ดีแล้ว เราก็เปลี่ยนไปทำงานอื่น แต่ว่า โดยพื้นฐานของการทำงานเนี่ยก็คือจะต้อง
ถ้าพี่เจออุปสรรคมีวิธีการรับมือยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับอุปสรรคเนาะก็คือการทำงานเป็นเรื่องปกติ จริงๆตัวพี่เองก็จะดูก่อนว่า ปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดจากอะไร เราจะต้องคิดย้อนก่อน เราถึงจะรู้วิธีการแล้วก็คิดเป็น step เนาะ ถ้าคิดไม่ออกหรือต้องการคำชี้แนะก็มีเพื่อนร่วมงานมี พี่ๆนะครับที่คอยให้ความ ร่วมมืออยู่ แล้วก็พร้อมที่จะสอน บางทีปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆแต่เราอาจจะลืม อย่างของพี่เนี่ยก็คือ บางทีรู้สึกทำงานตัวเองทำงานไม่ทันก็คือ งานมันค่อนข้างหลายหลายหน้าเนาะเราก็จะต้องมาจัดลำดับความสำคัญของงานแต่ละงานว่าเราควรที่จะทำงานไหนก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ครับก็เป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญมากกว่า
พี่มีวิธีการรับมือกับปัญหาอย่างไรบ้างคะ
เสำหรับพี่เองเนี่ยก็คือจะต้อง เข้าใจก่อนว่า ปัญหาคืออะไรปัญหาในงานคืออะไรเราก็จะลำดับความสำคัญนะครับแล้วว่า สิ่งสิ่งอะไรที่ที่เป็นต้นตอของปัญหาต้องรู้ก่อนคือจะต้องมีระบบ ความคิดแล้วก็ รู้จักจัดการปัญหานะครับ
พี่มีวิธีการพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับการพัฒนาตัวเองก็คือ ตัวพี่เองเนาะเป็นคนที่พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าเวลาใครเนี่ยมาแนะนำหรือ เอ่อมาเป็นเป็นคนสอนเทคนิควิธีที่เราเจอในงานหรือว่าอาจจะรู้ไม่ทั้งหมดเพราะงานมันค่อนข้างกว้างก็คือ เราก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ รับฟังความคิดเห็นของเขานะครับอย่าทำตัวเป็นเหมือนน้ำเต็มแก้วนะครับเวลาผู้ใหญ่แนะนำอะไรก็คือ ลองดูไม่เสียหายนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็คือการทำงาน ในบริบทของความเป็นจริงเนี่ยมันจะต้องทำงานกับเพื่อนร่วมงานด้วยเพราะฉะนั้นการทำงานการมีมนุษยสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้งานเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงนะครับแล้วก็ นอกเหนือจากนี้เราจะต้องมีวินัย มีวินัยแล้วก็ตรงต่อเวลานะครับมีความรับผิดชอบในในหน้าที่ที่ทำนะครับพี่ก็คิดว่ามันมันจะ เป็นธงอันนึงที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้
พี่มองภาพบริษัทในอีกห้าปีข้างหน้าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในสภาวะการแข่งขันทางธุรกิจที่เข้มข้น ในส่วนของ พี เอ เป็นองค์กรที่ ขายไฟเป็นหลักนอกเหนือจากนี้ยังมี องค์กรธุรกิจที่เติบโตขึ้น มาเป็นคู่แข่งนะครับในเรื่องของ การการแข่งขันทางธุรกิจเสริมทุกวันนี้เราไม่ได้ขายไฟอย่างเดียวเราจะมีทั้งการผลิตโซล่าการ ให้บริการด้าน อี วี Charge นะครับ แม้หรือแม้กระทั่ง จะมีที่เรียกว่า พี เอ Encom ที่จะเป็นหน่วยที่สามารถมีผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับให้ลูกค้าหรือผู้ใช้ไฟที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาติดตั้งได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในองค์กรนะครับวันนี้เราก็จะต้องมา ปรับตัวกับสภาวะความเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจที่มันสูงขึ้น เหมือนกับ องค์กรอื่นๆเช่นไปรษณีย์ก็มีคู่แข่งเป็นเคอรี่ นะครับ ไฟฟ้าเองก็มีผู้เล่นที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องตระหนักก่อนในเรื่องของ การทำงานให้เราเนี่ยมัน active อยู่ตลอดเวลานะครับ
พี่มีคติประจำใจที่ใช้ในการทำงานบ้างไหมคะ
สำหรับคติใช่ไหมครับก็ หากเครียดเรื่องงานอย่าลาออกเพราะถ้าลาออกแล้วเราจะเครียดเรื่องเงินด้วยครับ นอกเหนือจากนี้ ก็ เอ่อเป็นคนคิดบวกอยู่เสมอเนาะ เอ่อคิดว่าการทำงานของเราเนี่ย มันเป็น เอ่อความท้าทายใหม่ๆที่เราต้องเจอในแต่ละวันนะครับอย่าไปคิดว่าวันนี้เอ้ยทำไมฉันงานหนักจังหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเน่ะรู้สึก โหลด พยายามเอ่อออกไปพบปะ พูดคุยกับ หลายๆคนนะครับพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานพี่ที่ทำงานบ้างให้มันเกิดความผ่อนคลายในการทำงานเพราะฉะนั้นอย่าให้การทำงานเนี่ยมันเครียดเกินไป นะครับผม
ในส่วนนี้นะคะทำไมถึงต้องเลือกนายอดิศักดิ์เกิดทรัพย์มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานนะคะ เพราะว่า พี่โจอี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง สามารถสอนงานได้ดี และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตในการ รับมือกับปัญหาต่างๆในการทำงาน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสามารถมีวิธีการรับมือได้อยู่เสมอ เป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงาน และเป็นบุคคลในองค์กรที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ จะมาปรึกษากับนายอดิศักดิ์เกิดทรัพย์อยู่เสมอ จากการที่ได้ร่วมงานด้วยกัน จึงทำให้เลือกบุคคลนี้มาเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจในการทำงานในการใช้ชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ ทางคณะผู้จัดทำต้องขอขอบคุณนายอดิศักดิ์เกิดทรัพย์หรือพี่โจอี้ ที่มาให้ร่วมสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ